OMODA and JAECOO ฉลองครบรอบ 1 ปี พร้อมเปิดศักราชใหม่ในไทย มุ่งมั่นสร้างความมั่นใจบริการหลังการขาย OMODA and JAECOO ฉลองครบรอบ 1 ปีของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย พร้อมประกาศถึงผลตอบรับอันน่าประทับใจของ JAECOO 5 EV ที่สามารถทำยอดจองได้กว่า 5,000 คันในเดือนสิงหาคม 2568 สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวไทย ที่มีต่อนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของแบรนด์ พร้อมกันนี้ภายในงาน ผู้บริหารได้ประกาศวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจ โดยมุ่งเน้น 3 พันธกิจหลักเพื่อตอบสนองตลาดไทยได้แก่ การพัฒนาและผลิตยานยนต์คุณภาพสูง ที่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจผ่านการลงทุนในโรงงานผลิตภายในประเทศ และการเสริมสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดนี้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ด้านยานยนต์ไฟฟ้าของกลุ่มเชอรี่ในระดับโลกนั่นเอง
I think that I just want using two examples. One is our J6 customer. He's talking about me that buying J6 is not just about buying a car. He said because we have OJ Club, on fixed time we will organize these old customers to do some offline event.
สำหรับ feedback ของตัวลูกค้านะครับจะยกตัวอย่างมาเป็น 2 เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกเลยจะเป็นลูกค้า J6 นะครับตัว JAECOO 6 EV ของเรานะครับก็ทางลูกค้าเองเนี่ยก็มีการพูดถึงว่าการซื้อรถ J6 ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นการซื้อแค่ตัวรถนะครับเป็นการซื้อ Community นะครับแล้วก็เป็นการซื้อ Experience นะครับ
I just want to say, be more patient. Our JAECOO 5 gonna be soon to your hands.
อ๋อ ก็คุณบิวก็ขอผมว่าต้องขอขอบคุณลูกค้าชาวไทยก่อนนะครับที่ ให้ความตอบรับ J5 ดีมากๆนะครับตอนนี้บริษัทเองก็พยายามที่จะส่งมอบตัวรถ J5 นะครับที่ทุกท่านจองให้ได้เร็วที่สุดครับ
We thank you to the consumers who's being strict to us. It helps us improve, and we're always willing to listen your suggestions and your feedback that improves us and make sure we deliver the better service and future to the Thailand people and market.
ครับ
We thank you for that.
ครับแล้วก็คุณเซดริกก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเองนะครับก็ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าทุกคนนะครับเพราะว่าความคิดเห็นของลูกค้าทุกท่านเองเนี่ยก็จะมาเพื่อพัฒนาบริการของเราให้ดีขึ้นนะครับฉะนั้นเองเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่ามีข้อเสนอแนะอะไร สามารถแจ้งเข้ามาที่ call center ได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้คุณเซดริกก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านอีกทีหนึ่ง ขอบคุณมากครับ